ระวังมันตอดนะลูก
<laughs> ใจบี <laughs> ระวังระวังระวังตังเออระวังระวัง บางรายญาติลกยัง นั่นนั่นค่อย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  อาหารที่ใส่ค่ะ ไปเอาอาหารเนี่ยตา เอาตังมาซื้ออาหาร เอาเอาตังมาแบ่ง มันมีแตะบินนี่อยู่นี่ <laughs>
ไปข้างหน้า จับ โอ้ยคือมาค่ะเถอะ
อยากเอาเดี๋ยวเอาไปให้นกลูกนะ ไปให้นกหยิบก่อนหยิบก่อนลูกหยิบก่อนหยิบเอาหยิบเอาอ่าหยิบเอานะ เอาโอโต้มาโอโต้หยิบให้ไก่ อ่ะ
โยนให้ไก่ลูก
เออมามาทางนี้มาดิ มาทางนี้มาดิเอามาเอาอีก ควาย ควายมาเอานี่อาหารนกเร็วๆ นี่ไง นี่ไงยายให้เนี่ย โยนไกลๆเออโยนไกลๆ จ้า เอาโฮมลูกเอาโฮมเอาโฮม เอาโฮม
ไปลูกนู่น
มามามา
ไปลูกไป
เอาไว้นกคน ได้ล่ะ ตัวไหนสิกินเนาะ เฮ้ย พูดไหม สิน้ำมันนกตัวนั้นจะได้เด้เนี่ย
เสียวหัวไก่อยู่นี่โอ้ย
ไงเขาพูดไหม
น้องเพชรค่ะน้องเพชรจะจับไก่อย่างเดียว
ไอ้มานี่
น้องเพชร
เอาโฮมทางนี้เร็ว
ค่ะ
ให้นกให้นกให้นก
มีทางออกจ้ะ นางไปเรื่อย นางไปเรื่อยออกเลยนี่ อันนี้มันเป็นมอง อาณาจักรนกนะคะ แต่ว่าน้องจับไก่ค่ะ
สามหรือสี่ก็พอนะ